ส่วนใหญ่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมักจะมาถาม ว่าวันนี้สมาธิไม่ดีจิตมันฟุ้งซ่าน วันนี้ทำได้น้อยไปไม่ไหว ความจริงเขาไม่วัดกันตรงนี้เรื่องของฌานในวัดไม่ได้ เขาวัดกันตรงกำลังใจปลด การจะเป็นพระอริยเจ้าในวัดฌานไม่ได้ ดูแต่พระสัจจิเป็นพระอรหันต์รุ่นแรก เมื่อเวลาที่ทุกขเวทนาเข้ามาครอบงำจับท่านก็ร้องอ้อย อ้อยอ้อยฮะ ทนไม่ไหวแล้วบอกเธอทั้งหลายไปทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ปลดอสุจิได้เถิดนี่ เห็นไหม เอาฌานเนี่ยเข้าไปวัดไม่ได้ร่างกายมันไม่ดีฌานมันก็ไม่ดี แต่ว่ากำลังใจภายในอีกส่วนหนึ่งที่มีความรู้สึก พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาพระสัจจิก็กราบทูล ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ความดีของพระพุทธเจ้าที่ได้มาไว้คงจะเสื่อมไปซะแล้วพระอรหันต์เสื่อม แต่ว่าอย่าลืมนะว่าท่านเข้ามาวันไม่กี่วันท่านก็เลยสำเร็จอรหันต์ ท่านไม่ได้ศึกษามากอย่างพวกเรา พวกเราศึกษามากกว่าท่านคือในด้านรับฟังและในด้านในด้านการได้อ่าน เมื่อท่านเป็นอรหันต์แล้วท่านก็มีความเข้าใจในการบรรลุมรรคผล สมเด็จพระทศพลจึงส่งเอาไปสอนประกาศพระศาสนาทันที เพราะการประกาศพระศาสนานี่ก็มีกฎอยู่สามประการคือหนึ่งสัพพปาปัสสะจรนัง แนะนำให้คนทั้งหมดละจากความชั่ว สองกุศลสูปสมถาแนะนำให้สร้างแต่ความดี สามสุจิตตปริโยทปันนังทำใจผ่องใส นี่กฎในการพระศาสนาพระพุทธเจ้าวางไว้สามอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นอรหันต์ย่อมมีความเข้าใจ เพราะว่าท่านได้แล้วเรื่องทั้งหลายเหล่านี้หมดสงสัยถ้าอธิบายได้ เพราะว่าเรื่องทุกขเวทนาเรื่องของฌานสมาบัติและทุกขเวทนาที่ครอบงำมันครอบงำอย่างนี้อาศัยการศึกษารอบๆพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้สอนรอบ ในด้านปริยัติฉะนั้นท่านเก่งในด้านปฏิบัติจึงมีอาจจะมีความคิดว่า ในเมื่อทุกขเวทนามันครอบงำขนาดนี้และความดีคือความเป็นอรหันต์อาจจะเสื่อมไปก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตถามาสจิ ว่าสัจจิเธอว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าร่างกาย นี่มันเป็นเธอหรือ พระสัจจิก็ตอบว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ หรือว่าเธอเป็นร่างกายท่านก็บอกไม่ใช่เป็นร่างกาย แต่เธอมีในร่างกายร่างกายมีในเธอพระสัจจิก็ตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ คือท่านมีความรู้สึกว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อารมณ์อันนี้พระอรหันต์ทรงเป็นปกติ มีความรู้สึกว่าร่างกายมันเพียงเป็นเพียงธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มีอากาศธาตุและวิญญาณธาตุเข้ามาผสม นอกจากนั้นก็มีจิตเชื้อที่สมานกายเข้ามาสิงอยู่ภายใน ให้คำว่าเราก็คือที่สมานกายหรือที่เราเรียกว่าจิต เมื่อถ้ากายมันพังกายมันแก่มันก็เรื่องของกาย ตามที่ได้กล่าวว่าคนเรามักจะมีความรู้สึกว่าแก่บนแก่ล่างแต่กลางไม่แก่ ใช่ไหม คำว่ากลางไม่แก่ก็หมายว่าร่างกายมันทรุดมันโทรมไปแต่กำลังใจยังไม่ไม่โทรมมันมีความรู้สึกทรงตัว ไม่เป็นอันเราจะเห็นได้ว่ากายแก่แต่ใจมันไม่แก่ก็แสดงว่ากายกับใจเนี่ยมันคนละส่วน เป็นความรู้สึกนะ ในเมื่อพระสัจจิตอบอย่างนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมยังได้ทรงตรัสว่าสัจจิถ้าอย่างนั้นความดีของเธอไม่เสื่อม เมื่อหมดเวลาก็ปรากฏไม่ใช่หมดเวลาพูดอะไรเวลามันหมดจะไม่พูดไปหมดแล้ววันนี้ เมื่อหมดวาระของขันธ์ห้าที่ทรงตัวได้ก็ปรากฏว่าพระสัจจิก็นิพพาน แทนที่ท่านจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารท่านก็มาเป็นอย่างนั้นท่านไปนิพพานทันที นี่การวัดกำลังจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท จะต้องวัดกันด้วยอารมณ์ไม่ใช่วัดกันด้วยสมาธิ